สวัสดีครับ วันนี้จะมา Review unbox นะครับ เป็น มังงะที่ผมสั่งไปประมาณ 3-4 วันเนี่ยนะครับ แล้วก็ กว่าจะมานะครับก็ได้แล้ว ก็คือผมแกะกล่องออกไปแล้วนะ เพราะว่า มันอยู่ผมเอามารีวิวข้างบนนะครับ ผมไม่อยากเอามาเพราะว่า เผื่อมีเชื้อโรคโควิดอะไรระบาดนะครับ ไม่กล้าเอาขึ้นมา อันนี้ผมฉีดสเปรย์หมดแล้วนะ แล้วก็ไม่เอากล่องขึ้นมา เพราะว่ามันอยู่ในขนส่งไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะ เรามาปนในห้องนอนเราจะ งานงอกเอานะครับ โอเค ก็เป็นขอกินน้ำก่อนฮะ ก็คลิปนี้ก็ unbox นะแต่ยังไม่รีวิวนะครับก็แค่ดูว่า ซื้อเล่มอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวทีละคลิปนะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยมันคืออะไรมันคือ ไอ้ มันยืดขาได้ครับ มันคือสไปเดอร์แมน มันน่ารักดีเลยซื้อมา โอเค เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่านะครับ เอาไกลก่อน มุมกล้องมันใกล้อ่ะ ช่างมันเถอะ เซ็งเลย ประมาณนี้กันนะครับ ช่างมันแล้วกันนะแล้วแกะเลยนะฮะ ไม่ใช้แล้ว ใช้หน่อยก็ได้ ก็จะแกะดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อใช้ถุง เดี๋ยวขอตัดขั้นตอนแกะถุงเลยกัน ประมาณนี้ โอเคครับ อ้าวสไปเดอร์แมนร่วง เข้ามาแล้วกันเดี๋ยวค่อยเก็บ ก็อ่านมาดีเลยทีละเล่มนะครับ ก็เป็น อันนี้เป็น ไฮคิวนะครับ เล่ม16นะฮะ อันนี้ซื้อมาเพราะว่า ปกสวยนะครับ ก็ไม่รู้จะซื้อเล่มอะไรซื้อเล่มนี้มานะครับ โอเค ต่อไปเป็น ไฮโรไททันเล่ม33นะครับ ก็คือซื้อต่อจากที่ผมมีนะฮะ ต่อไปเป็นโซมายอดนักปรุงนะครับ เล่ม1แล้วก็ เอ้ยลง แล้วก็เล่ม2นะครับ ติดอันนี้เป็นเล่ม2นะครับ แล้วก็ เล่ม3แล้วก็4นะครับ แล้วก็5ก็คือซื้อมา5เล่มนะโซมา ช่วงนี้ก็จะติดโซมานิดนึงนะครับเพราะไปดูภาพ ไปดูใน AIS มานะครับ ผงนี่ก็จะเก็บไว้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาแกะเฉยๆนะครับก็ มัว อันนี้ผมสั่งร้าน กระต่ายนะครับไม่ได้ชื่อกระต่ายนะแต่ปกเป็นรูปกระต่ายนะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู โอเคประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ผมสั่งไปประมาณ 3-4 วันนะเพราะว่ามีปัญหาการขนส่งนิดหน่อยนะครับแต่ก็ แพ็คมาดีมากนะครับกล่อง อาจจะไม่ได้เอาให้เห็นนะแต่บุบนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะมากอันนี้เป็นสภาพนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเหลืองนะ ยังขาวอยู่ นี่เป็นไททันนะครับ อันนี้เป็นเทาดำนะฮะของวิบูลย์กิจเป็นเทาดำนะครับ <laughs> มันคือขาวดำได้แต่ผมเรียกว่าเทาดำเพราะมันไม่เหมือนสีขาว ไฮคิวประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะโอเค ไปแล้วครับเดี๋ยวค่อยเอามา review คลิป เดี๋ยวทำคลิปแยก review นะครับโอเคบาย ไปละ